ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลนักเรียนโลกรอบก่อนรองชนะเลิศวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยู สิบห้า ไทย ชนะคาซัคสถาน สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อแปด โดยหลังจบการแข่งขันโค้ชเอ็มธนกิจได้ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับเกมวันนี้เด็กๆเราก็เล่นได้ตามแผนที่ฝึกซ้อมมา สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเกมรับเสิร์ฟที่มีประสิทธิภาพทำให้ทีมคาซัคสถานเปิดเกมรุกเราลำบากโดยรวมแล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับนักกีฬาของเราที่มุ่งมั่นตั้งใจในการแข่งขันครั้งนี้ครับซึ่งชัยชนะในวันนี้ส่งผลให้ทีมไทยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จพร้อมสร้างความหวังให้กับแฟนกีฬาชาวไทยได้ลุ้นต่อในเส้นทางสู่เหรียญทองนัดต่อไปรอบรองชนะเลิศวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบจีนหนึ่งชมการถ่ายทอดสดได้ทาง เฟซบุ๊ก กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาความคิดเห็นนี้บอกว่าสู้ๆนะเด็กๆคว้าแชมป์มาให้ได้โดยการแข่งขันในครั้งนี้จะเล่นกันทั้งหมดสองเซตถ้าเสมอก็จะเล่นเซตที่สามโดยผู้ชนะจะต้องชนะสองในสามเซต